พี่ๆนักข่าวเขาก็เห็น พี่ซีก็เห็นด้วยใช่ไหมคะว่าหนุ่มคนนี้
อา เห็นด้วย
หนุ่มคนที่
หนุ่มคนที่เป็นข่าว อืม
หนุ่มคนที่หลายคนต่างจับตาเชียร์เพราะว่าเขาเป็นถึงดีกรีนักธุรกิจหมื่นล้าน
ครับ ถูกต้อง
สำหรับพี่วิลชวิณเขาก็ปรากฏตัว
นั่นไง ๆ อา คุณผู้ชมนี่ไงเออ
ปรากฏตัวร่วมกุศลในครั้งนี้ เรียกว่าเป็นการร่วมมาทำบุญ โอ้โห
โอ
เอาจริง้นะ หลายคนก็จับตามาร่วมกันทำบุญอย่างนี้ จะเป็นคู่บุญกันหรือเปล่า
อืม อา
เพราะว่ามาทำบุญจับมือกันขนาดนี้แล้ว แต่ใดๆก็คือเรื่องราวของสถานะหัวใจเนาะ ก็มีการยับยับถามมาแหละแต่ด้วยสถานที่เอาจริงมันก็เป็นงานบุญงานกุศล
อืม เออ เออ
พี่เบลล่าเขาก็เลยตอบถึงเรื่องราวที่ทุกคนถามแบบนี้ค่ะ ไปฟังเสียงกันเลย
ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากรู้แล้วก็สงสัยแต่ว่าเดี๋ยวรอเป็นงานหน้าแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ แต่ว่าคือต้องขออนุญาตจริงๆขออนุญาตพี่ๆทุกคนนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานที่ที่เราอยู่เนาะคือแบบอยู่ในวัดสระเกศแล้วด้วยวาระโอกาสที่เราจัดงานอาจจะแบบไม่อำนวยที่จะแบบให้พูดเรื่องทางโลก ไม่อำนวยที่จะแบบให้พูดเรื่องทางโลกอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่จริงก็แบบเบลไม่ได้มีอะไรจะปิดบัง ถ้ามีอะไรแบบมาบอกทุกๆคนอยู่แล้ว แต่ว่าแบบเหมือนรอครั้งหน้าที่แบบวาระโอกาสเหมาะสมดีกว่า ค่ะ พูดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรปิดบังแน่นอน
ค่ะ
อา
อนุโมทนาบุญสาธุ
สาธุ คืองานหน้าเนี่ย คือจะเจอเบลล่าอีกกี่ทีเมื่อไหร่รู้ไหม
ค่ะ สองเดือนเหรอ
อีกสอง เดือน <chuckles> อีก สอง เดือนจริง ๆ คุณผู้ชม แต่ใดก็แล้วแต่คือนักข่าวก็ตาดี๊ตาดี
ค่ะ อื
เพราะว่าคุณวินเนี่ยเขาเดินมาจากด้านหลัง
ม อา
ด้านหลังคือจะเข้าทางประตูด้านหลังโบสถ์นั่นแหละเออ
มันก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังไง อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นงานบุญงานกุศลด้วย
ใช่
เอาจริงคนวงในวงการบันเทิง
ครับ
คนสนิทมิตรสหายก็มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้ด้วย
อืม โอ้ คือออราพุ่งมากแบบ
อา ออร่าพุ่งมากจริงๆ จะไม่เห็นได้อย่างไร
คือตอน แอบเห็นคอมเมนต์ในของคมชัดลึกของเรา
อะ
ก็คือแบบแฟน ๆ คือบอกว่า โอ้โฮ หล่อ มาก
เอาจริง
หล่อมาก
คืออันเนี้ยพอหลายคนบอกว่าไม่รู้ว่าจริงหรือยังไงก็แล้วแต่
ครับ อา
แต่ว่ารู้สึกว่า โอ้โฮ ถ้าจริงเนี่ยคู่บุญกันมากเลยนะ
คือทุกคนรู้สึกว่าแม่นายก็คือยิ้มแก้มปริมากนะฮะเขาเรียกว่าผ่องทั้งเรื่องของรูปลักษณ์และก็หน้าตาหัวใจด้วยอา
อืม อ่า เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่สดใส เป็นโมเมนต์น่ารักแล้วกันค่ะ
อีกไม่นานเนี่ยน่าจะได้ทราบกันแน่นอนว่าเป็นยังไง อดใจรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ